ไปว่ากัน ขอวันที่ยี่สิบห้าธันวาเอาอีกไป
โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาป้ามา
อันนี้ให้กูใช่ไหมหรือว่ามึงจะทำน้ำมันกลับวันนี้ อ๋อโอเคนะเอาเอากลับไปกลับไป อ่ะข้าวสารมาเฮ้ยมีกินนะข้าวสารมาให้กูอ่ะโอเค
มีเป็นยุ่งๆเลย
โอ้
มาขออาจารย์
อ๋อไอ้เหี้ยที่มากันทั้งครอบครัวนี่ไงไอ้ตาบอดกูจำได้แล้วกูนึกว่าใครไอ้ชิบหาย เอาแม่มาด้วยถูกหวยกันแล้วดิพวกมึงเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์แม่งมาหากูแล้วโชคดีนะ อ่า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  นะมา
อันนี้ของดีอาจารย์ของดี
เอามามา เอาเหล้ามาก่อนเดี๋ยวแตกโธ่ มา โอเครีเจนซี่
เลี้ยงไว้อยู่
เลี้ยงก่อน มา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  นั่งนะนั่งนะนั่งนะเออเอาหน้ามานะโอเคสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่นะ แม่เด้อ เอาอะไรจะลงหรือเปล่าแม่ เอากุบารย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 เวสะผู้สะเวสะผู้สะเอาลงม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 าลงกุบารยลงมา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 กุบารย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 เออเอาลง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 แม่ยิ้มสวยเชียแม่มีมีผัวยัง ไม่มีผัว เป็นใครเนี่ยฮะไหนบอกมาสิ เป็นใครชื่ออะไรบอกหน่อยเร็วเร็วไม่บอกอีกบอกหน่อย อยู่กับเขามานานยัง มานานแล้วเหรอมาดีเนาะ มาดี เนาะองค์อะไรอะบอกดิ ฮะจะเอาอะไรไหมให้บ้านทำให้หรือเปล่าไม่เอาเหรอเปิดปากคุยกับกูหน่อยเยอะเอาหมากหน่อยไหมหมากหน่อยไหมไม่เอาหมากเอาเหล้าไหม ไม่เอาโอ้โหตายไม่เอาเหล้าเหรอ อะไรโอ้โห ทำไมพูดพูดไม่ได้วะ เขาอยากจะรู้อะเปิดปากกูเนี่ยเอา เอานางลำนางไม้ เอาอะไรวะ โอ้เอาเดี๋ยวกูดูนี่ก่อนนะเปิดปากนะกูบารยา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 เปิดนะเปิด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 นะเปิดนะเปิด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 เอาพด ว่าไงเอาไม่ต้องมายักหน้าหรอกพูดมาเออ
ต้องการอะไรหรือเปล่า
เออเปิด เอาพูดมาต้องการอะไรเปิดปากแล้ว
ต้องการอะไรไหมทุกวันนี้ทำถูกไหม
เอา โอ๊ยอะไรเนี่ยเจ้าแม่อะไรเนี่ย อะไร
ถามเจ้าแม่อะไร เป็นใครมาจากไหน
ใครอะไรเนี่ยโอ้โหเอามึงเต็มที่เลยเอา ไอ้ที่มันอยู่ตั้งนานไม่รู้หรอเขาเป็นใคร เนี่ยเอาวันนี้ได้รู้เอาเป็นใคร
เป็นใคร
เอาเป็นใครไอ้เนี้ยเอา
ไม่ได้ทำถูก
มึงมาถามลูกหลานนี่หอหักมาถาม
กูมาจากลูก ลูกไม่ช่วยกูเลย
เป็นใครอ่ะ
โอ้โหที่ใครวะมึงถามดิ จะร้องทำไมล่ะฮะ เออ
เป็นใคร
บอกไม่ช่วยกูเลยคืออะไร
ช่วยมึงฟังนี่
ทำอะไร
นั่งฝั่งนี้พี่มานั่งฝั่งนี้มานั่งมานั่งฝั่งนี้แบบกล้องมานั่งถามเลย
กูจะไปอยู่แล้วกูจะไป
หนูไม่รู้ว่าเป็นใคร
มึงเป็นผีหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะไล่ออกให้เลยใช่ไหมไม่ใช่นะ
เป็น
มาดีไหม
มาดี
แล้วแล้วแล้วเป็นใคร
ต้องให้อะไรไหม
เป็นใคร
มึงไม่ต้องให้อะไรกูทั้งสิ้น
ชื่ออะไร
กูไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องอะไรเลยนะ มันตามมาจากอดีตดิ
กูต้องการอยู่สบา
อยู่สบายเขาอยู่สบายอ่ะ
ย
ต้องการอะไรด้วยไหมต้องการอะไรอีกไหม
ไม่เอาอะไร
ไม่เอาอะไรเออ
แล้วทำไมลูกพิการเนี่ยมองไม่เห็นอีกคนนึงก็เดินไม่ได้เพราะ
แล้ว
เออกรรมอะไรวะกรรมอะไรวะ
อะไรอ่ะ
กรรมของเขา
กรรมของเขา
เขาทำเองไม่ใช่กูทำไม่ใช่กูทำไม่ใช่กูทำ
เออ
เราใครทำอ่ะ
ไม่ได้ว่าว่าว่าเป็นเพราะเขาถามชื่ออะไร
เขาทำกันเองเขาทำกัน
แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เอง
ก็บอกกรรมมึงไงเขาทำกันเองกรรม โอ้ยเอาไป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 เฮียกูไม่อยากจะรู้หรอกไอ้พวกนี้ไม่เปิดหรอก
อ่า
มันตามของเขามาไงมันตามมันตามกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ในอดีตภพชาติ
โอ้
อาจจะเป็นญาติโกโหติกากันในอดีตแล้วเขามาตามมันห่วงไง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อะไรออกไปแล้ว ออกยังวะเนี่ยออกยัง อ่าคิวเยอะ แม่เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ เชิญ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 ไปไปไป โชคดีเอาไปมึงกูให้พรมาแล้วเชิญนะ
แม่จะขอแล้วขายของดีๆแล้ว
ดีแล้วแหละดีแล้วดีแล้วนะดีแล้วนะไป
ดีแล้ว
ฮะ อ๋อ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 จะบอกแล้ว
อ้วจะบอกเอาอ้วจะบอกแล้วอ่าอ่าบอก
อ๋อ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  เออเอาไปไปอัวอัวอัว
โอ้โหอ้วนเลย
อ๋ออ๋อ
โอ้โหอ้วนเลย
โอ้ยเออ เชิญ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 ไปแล้วไม่ต้องจับ
ไม่ต้องอุ้ยบอกแล้วว่าจะไปจับ
อ่าเฮ้ย โอ้
ไม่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 
ไปไวมาไวเชิญ อะไรนะ
ยี่ห้ามาใหม่
เออค่อยมาค่อยมาเอาแม่งมา เขาหน้าค่อยว่ากันวันนี้ไม่ได้คิว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปล่อยเขาเออ เดี๋ยวเขาออกเองแหละ
คืนเอง
โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์มันก็ขนานกันแหละที่บอกกันนะแล้วแต่ว่าใครจะสามารถที่จะล่วงรู้และบรรจบกันได้ ไปเฮ้ยเฮียกูไม่อยากจะคุยกับมึงแล้ว
ต่อไปเขาจะรู้สึกว่าเอง พอ
โอ้ยห่าเฮ้ย ไปเออ เชิญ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 ไปเลยนะไอ้เหี้ยคิวต่อไปแม่งลองแล้วเดี๋ยวด่าไปไปคิวต่อไปรอแล้วเออเชิญ
มีความสุขแล้วนี่
โอ้ งงงงงง ไอ้ที่กูคนเยอะขนาดนี้ไม่ใช่กูปากเก่งนะไอ้เหี้ยแต่กูทำได้ไงเข้าใจป่ะกูถึงดังไง เอาไปมึง หมดเวรหมดกรรมไปไวเออไป เชิญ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 ไปไปพอ
ขอให้มีโชคมี
เออไปมึงนี่
ได้ขายขายรถคันนี้ได้
เออเอาไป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 เอามาเชิญเชิญ
อ่าขอพรค่ะ
โอ้โหเหี้ยเร็วมากเอา
สา
ไป
รางวัลที่หนึ่ง
ทำเวลาแล้วไงตอนนี้
แล้วกูกำลังทำเวลาอยู่อีห่า
ได้เลยอาจารย์ได้บอกหนูว่าเจ็ดห้าสอง
โอ้ยเหี้ยหวยเอาไปไป
เองก็เล่นมา
ให้ให้มันออกนะ
เออไอ้ห่าเอ้ยมึงนี่
เอามาเจ็ด